สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกชพรรณแต่งศรีนะคะเอ่อเลขที่ สิบห้า ค่ะ รหัสนักศึกษานะคะ หนึ่งห้าสี่ศูนย์สองหนึ่งหกห้าสามหก ค่ะ ข่าวนี้นะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเอ่อกลยุทธ์ Blue Ocean นะคะ ถามว่า Blue Ocean คืออะไร Blue Ocean นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อเอาชนะคู่แข่งขันนะคะ เป็นการแสวงหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการแบบใหม่อะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็จะเรียกกันว่า Red Ocean แต่ Blue Ocean นะคะจะมีการวิเคราะห์เป็นกลยุทธ์เอ่อแบ่งออกมา สี่ แนวทาง แนวทางแรกนะคะ เรียกกันว่า กลยุทธ์แรกนะคะคือ เรียก เรียกว่า อี อาร์ เรียกว่า อี อาร์ อาร์ ซี ค่ะ อี อาร์ อาร์ ซี คืออะไร E นะคะ E คือ eliminate ค่ะ eliminate ก็คือการยกเลิกของบางอย่างที่คิดว่าลูกค้าเคยต้องการซื้อหรือว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะในปัจจุบันลูกค้าจะไม่ต้องการแล้วก็ได้นะคะ ตัว R ตัว R ย่อมาจากเอ่อ reduce ค่ะ reduce คืออะไร reduce ก็คือการนำเสนอคุณคุณค่าบางอย่างนะคะ ให้ต่ำกว่าเอ่ออุตสาหกรรมตอนนี้ค่ะ R R ก็ R อีกตัวนึงค่ะ R อีกตัวก็คือ raise ค่ะ raise นี่คือเอ่อเป็นปัจจัยที่ทำบางอย่างให้สูงกว่าระดับอุตสาหกรรมตอนนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นการ เพิ่มเพิ่มสมมติว่าความจริงในอดีตเนี่ยบางทีลูกค้าคิดว่ามันมีคุณค่าแต่ตอนจริง แต่ความจริงตอนนี้อาจหมดคุณค่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ C ค่ะ C ก็คือการ cancel นะคะ cancel ในที่นี้ก็คือคุณค่าบางประการที่ไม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 ่มีไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์ในอุตสาหกรรมแล้วค่ะ กลยุทธ์ที่สองนะคะ กลยุทธ์ที่สองก็คือเอ่อ non customer ค่ะ non customer คืออะไร non customer นะคะ มีลูกค้าเป็นลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายค่ะ มีอยู่ด้วยกันสาม สามกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่ม A B C นะคะ กลุ่ม A เนี่ยคือกลุ่มที่เอ่อ เอ่อเอ่อกลุ่ม A นะคะเป็น กลุ่ม A นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่อาจจะใช้เพราะว่าไม่มีทางเลือก แล้วก็เอ่อเลือกเพราะเหตุผลเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งค่ะ กลุ่ม B นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ปฏิเสธที่จะใช้ แต่ว่าก็ก็ปฏิเสธที่จะใช้แต่ว่าก็หาเหตุผลเพื่อมาหักล้างตัวเองให้ตัวเองเอ่อรู้สึกปฏิเสธสิ่งของนี้ค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือ C ค่ะ C เป็นกลุ่มลูกค้าที่ ไม่มองเลยไม่เลือกเลยนะคะ ก็ลูกค้าประเภทนี้นะคะจะมีอยู่มากในปัจจุบันค่ะ ต่อมานะคะกลยุทธ์ที่สาม กลยุทธ์ที่สามนะคะก็คือ เป็นการเอ่อ เป็นการมองหานะคะ การมองหามีหกประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ มองต่างค่ะ ถามว่ามองต่างยังไง มองต่างแบบคิดต่าง ซึ่งลูกค้าก็จะเลือกซื้อสองอย่างคือฟังก์ชันกับ emotion ค่ะ ฟังก์ชันก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายที่คิดว่ามีในสินค้านะคะ ส่วน E ก็คือส่วนใหญ่แล้วตอนนี้น่าจะซื้อตามอารมณ์มากกว่าค่ะ เช่นการซื้อนาฬิกาอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะฟังก์ชันแล้วแต่อาจจะซื้อเพราะว่าความชอบนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือเอ่อ มองข้ามกลุ่มลูกค้าของของวงการนะคะ มองข้ามกลุ่มลูกค้าวงการคืออะไร มองข้ามกลุ่มลูกค้า วงการก็คือการมองกลุ่มใหม่อะค่ะ ต่อไปนะคะก็มองกลุ่มเกรดก็คือมองกลุ่มเกรดที่เป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเดิมที่ซื้อสินค้าค่ะ ต่อมาก็คือเป็นมอง ในอนาคตนะคะ มองระยะเวลาไกล ต่อไปนะคะก็คือ มองผู้ซื้อผู้ตัดสินใจ แล้วก็ผู้มีอิทธิพลค่ะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายค่ะ มองว่ามองหาว่าลูกค้าค่ะ ขาดอะไร ก็หาเป็นฟังก์ชันหรือว่าเป็นอะไรก็เพิ่มเติมเข้าไปในสินค้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกราฟค่ะ ซึ่งกราฟอันนี้นะคะจะเป็น เป็นกราฟที่ ใช้เป็นหลักกลยุทธ์ว่า Over to be strategy everyone can fly ค่ะ อันนี้คืออะไรก็คือเป็นกลยุทธ์ที่กลยุทธ์ของเครื่องบินนะคะ ที่บอกว่าใครก็สามารถบินได้ค่ะ อันนี้คือกราฟนะคะ ซึ่งแต่ก่อน แต่ก่อนนะคะเอ่อเวลาบินนะคะเออเวลาลูกค้าเอ่อจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะซื้อเอ่อราคาที่สูง แล้วก็ต่อมา การบริการบนเครื่องก็จะดีนะคะ แต่ว่า เที่ยวบินจะน้อยค่ะ เที่ยวบินจะต่ำมาก แล้วก็ ความสะดวกสบายในการเลือกไฟล์ก็จะต่ำเหมือนกัน แต่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันภายใต้กลยุทธ์เอ่อ everyone can fly นะคะ ราคาของเครื่องบินนะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่ low นะคะ แล้วก็ การบริการก็จะต่ำเหมือนกัน แต่ว่าเที่ยวบินนะคะจะมีเยอะ แล้วก็ความสะดวกสบายในการจองตั๋วนะคะ ก็จะมีมากค่ะ ค่ะ วันนี้ขอจบการรายงานเท่านี้ค่ะ